สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ปิ่นและน้องวสันต์นะคะ
วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวสินค้าจาก C.S.IT กันนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ รุ่นใหม่จากแบรนด์ LIAN-LI ค่ะ เป็นพัดลมนะคะ รุ่น พี ยี่สิบแปด
เป็น UniFan พียี่สิบแปดใช่
ยูนิแฟนนะคะค่ะ
เป็นพัดลมที่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี
สำหรับคนที่ไม่
ไม่ชอบไฟ
สำหรับคนไม่ชอบไฟนะคะ
แต่ว่าถึงจะไม่มีไฟแต่รอบเนี่ย ถือว่าแรงมากตัวนี้
แรงเลย แรงแรงจนหน้าสั่นหน้าชาเลยใช่ไหมคะลองดูซิโอ้โหอันนี้หน้า
จริงปะครับ ลองเทส ยัง <laughs> ของยังอยู่ในกล่อง
<laughs> โอเคอ่ะมีข้อดียังไงคะพัดลมตัวนี้
ก็หลักๆแล้วก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามีรอบที่แรงตั้งแต่
ค่ะ
สองร้อย จนถึง สองพันหกร้อย รอบเลยนะครับตัวนี้
ค่ะสำหรับรุ่นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวดีไซน์ด้านในนะครับผมเป็นพัดลมที่ออกแบบมาเหมือนพวกรุ่นพี่ของเขานะครับ ที่เป็นว่าเป็นอ่าที่เป็นตระกูลของ
ค่ะ
เอส แอล หนึ่งสองศูนย์ ที่ว่าสามารถต่อกันได้นะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้ก็สามารถต่อกันเองได้เหมือนกันครับผม โดยที่ว่า
โดยไม่ ต้องใช้สายอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนรุ่นพี่ของเขาเลยนะครับนี่ครับ
ค่ะ
ด้านในกล่องก็จะมีแถบมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อตมาให้สี่ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวพัดลมนี่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีคุมมาอย่างนี้อ่ะแล้วก็มีหลายคนถามมานะครับ
ค่ะ
ว่าเวลาเราส่งสินค้าของพัดลม LIAN-LI ไปนะครับผม
ค่ะ
เขาจะถามว่าเราแกะกล่องหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ทำไมต้องแกะกล่องเนี่ยนะคะ คือต้อง
อ่าหลักๆคือเราไม่ได้แกะตั้งแต่แรกนะครับผม
เราไม่ได้แกะนะคะ
เพราะว่าโดยปกติของแบรนด์ LIAN-LI นะครับ เขาจะมีการแกะแล้วก็ติดวอยที่ตัวสินค้านะครับ
เพื่อติดวอยนะคะ จากบริษัทผู้นำเข้านะคะ
ใช่ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ถามว่าตัวนี้ออกมานานหรือยังที่จริงก็ออกมาได้สักพักนึงแล้ว
สักพักหนึ่งนะคะ
แต่เพิ่งว่างรีวิวกันนะครับช่วงนี้
อ่าโอเค วันนี้เราก็ วันนี้เราก็มี วันนี้เรามีใจให้กับพัดลมรุ่นนี้นะคะ ก็มารีวิวกันเนาะ
ใช่
ค่ะ
สปอนเซอร์ LIAN-LI ต้องเข้านะครับ เดี๋ยวว่าขึ้นโลโก้ให้เต็มๆจอเลย
เขาจ่ายไหมคะเนี่ย จ่ายไหม
ไม่จ่ายครับ เอาโลโก้ออกไปเลยครับ
โอ้เฮียอ้วนคะ สายตรงเลยนะคะ ขอสปอนเซอร์สองขวดค่ะ
<laughs>
เอาไป
น้ำผลไม้
<laughs> สปอนเซอร์
อ๋อ สปอนเซอร์ โอ้โห
<laughs> สปอนเซอร์
มามุกนี้รีบโยนทิ้งเลยนะ
โยนทิ้งเลยเหรอคะโอเคจ้ะ
โอเค อ่า แล้วก็มาดูตัวดีไซน์ของพัดลมกันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวฝากถือหน่อยครับตัวนี้
ค่ะ อ่ะ พัดลมนะคะ
โดยตัวกล่องนะครับ
ต้องดูว่า
ก็อย่างที่บอกนะครับ จะมีน็อตแถมให้สี่ตัว มีตัวพัดลม
ค่ะ
แล้วก็มีสายไฟต่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสายต่อเขาเนี่ยก็จะมีช่องเสียบแบบลักษณะเป็นหัวแบบพิเศษนะ ตัวนี้
สายไฟนี่ต่อกรณีต่อพัดลมตัวเดียวใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับ ต่อตัวเดียวครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็สามารถต่อเข้าไปได้เลย แล้วก็ถ้าเราซื้อกล่องเดี่ยวมานะครับ
โอเค
เขาจะให้เป็นหัว พี ดับเบิลยู เอ็ม แบบนี้มา ซึ่งต่อเป็นสี่พินก็สามารถคุมรอบผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดได้เลย
ค่ะ ก็ได้เหมือนกันโอเค
ใช่แต่ถ้าหากว่าเราซื้อเป็นแพ็คสามตัวมา เขาจะมีกล่อง
ค่ะ
controller ให้ ซึ่งสามารถ
มาในกล่องเลย
ใช่ครับแล้วในกล่อง
ใช่ไหมคะ
controller ตัวนั้นน่ะ สามารถปรับโหมดได้แบบ low medium แล้วก็ high นะครับ ซึ่งเป็นรอบพัดลมที่ค่อนข้างแรงเลย
อ๋อ ไฮสูงสุดนี่ได้เท่าไหร่นะคะ รอบ
อ่า สองพันหกร้อย รอบครับตัวนี้ใช่
สองพันหกร้อย รอบนะคะ
ส่วนตัวขนาดของพัดลมนะครับ ความกว้างของพัดลมเนี่ยก็คือ สิบสอง
ค่ะ
เซนอยู่แล้ว
สิบสองเซนมาตรฐาน
แต่บางคนเขาก็จะมีคำถามมาว่าความหนาของพัดลมตรงนี้กี่เซนนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งความหนาของพัดลมตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิล
ยี่สิบห้า มิลความหนาของของพัดลม
ก็คือ ใช่ครับ ความหนาพัดลมครับจะอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า มิลนะครับแต่ถ้ารวมกับตัวน็อตเข้าไปแล้วก็จะอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบสี่ มิลโดยประมาณนะครับผม
หมายถึงว่าน็อตมันจะสูงขึ้นมาเวลาขันน็อตแล้วน็อตจะสูงขึ้นมาอีกนะคะ
ใช่น็อตจะสูงขึ้นมาเวลา ใช่ครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ มิลโดยประมาณนี้
อันนี้ลูกค้าจะมีปัญหากรณีไหนอะคะ
อ่า เวลาเราใส่ชุดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีลูกค้าซื้อเคสเล็กมา หรือว่าบางทีพัดลมอ่ะอยากได้ตัวที่มันบางกว่าอะไรกว่าอย่างเงี้ยเวลาไปใส่กับมันจะได้ไม่ชนของแรมด้วยอะไรด้วยใช่
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อไม่ชนแรมด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องระบบตัวใบพัดลมกับอ่าดีไซน์นะครับ ใบพัดลมก็ถือว่าค่อนข้างแข็งในระดับหนึ่งเลยครับ ตัวนี้ถือว่าออกแบบมาดี
พี่พี่จากที่พี่สังเกตดูนะ คือใบพัดลมหันลูกค้าดู
อ่าได้ครับ
คือใบพัดลมเนี่ยจะจะแข็งแรงนะคะ ดูจากเนี่ยค่ะ ดูจากความหนาของพัดลมแล้วก็เนื้องานวัสดุถือว่าเกรดพรีเมียมเลยนะคะถือว่าดีมากแล้วก็
ดีมากเลยตัวนี้ใช่ครับ แล้วก็ระยะห่างของตัวพัดลมเนี่ยถือว่าดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าห่างจากตัวใบพัดเนี่ยแค่ศูนย์จุดหก
ค่ะ
เท่านั้นนะครับผม
ใบพัดใช่ไหมคะห่างจากขอบห่างขอบนะคะ
ใบพัดห่างจากตัวขอบนะครับศูนย์จุดหก มิลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยระบบของตัวพัดลมของยี่ห้อ LIAN-LI นะครับ ก็คือตัวพัดลมตัวนี้ออกแบบมาเป็นตลับลูกปืน
ค่ะ อ๋อ ก็คือ
ตัวมอเตอร์เขาอะไรเขาใช่แล้วก็ด้านในก็จะมีแผ่นซับเสียงด้วยนะครับ
ตรงมอเตอร์จะเป็นลูกปืนใช่ไหมคะ
ที่เขาออกแบบมา
คือเวลาเสียงดังมากๆ จะไม่เสียงดัง
มันจะไม่เสียงดังขนาดนั้นใช่
จะไม่เสียงดังแม้ แม้รอบจะหมุน
หมุนเร็วแต่ก็จะไม่ได้ดังขนาดนั้นใช่
หมุนเร็วจะแต่จะไม่เสียงดังมากจนจนเกิดความรำคาญนะคะเพราะฉะนั้น
ถูกต้องครับตัวนี้
ตัวนี้คือจะแม้จะ
ค่อนข้างตอบโจทย์เรื่องเสียง
อ่าตอบโจทย์แล้วเสียงจะเงียบนะคะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบคือลูกเล่นตัวนี้คือเขาสามารถอัปเกรดของตัวเขาเองได้
อ๋อ
คือปกติอะพัดลมอะถ้าไม่มีไฟมันก็จะไม่มีไฟทุกตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาออกแบบมาตรงข้างนี้ครับผมเขาสามารถถอดออกได้นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้
มีดีที่ด้านข้าง
มีดีที่ด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ
โอเค โอเค
ตัวนี้พอถอดออกมาเราก็สามารถอ่าส่วนใหญ่ของ
อืม
LIAN-LI อ่ะในตัวนี้เขาจะมีแผ่น อาร์ จี บี ขายนะครับ ที่เอามาแปะตรงข้างๆนี้แล้วมีไฟอาร์
ค่ะ อ๋อ
จี บี ด้วย
เป็นคล้ายๆ option เสริมอย่างนั้นเหรอคะ
เป็น option เสริมของตัวนี้ครับ ซึ่งแกะได้สองข้างนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ
มีขายในประเทศไทยยังคะตอนนี้
อ่า ณ ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอก่อนครับผม
ต้องรอใช่ไหมคะ
ณตอนนี้นะเนี่ยครับ
ต้องรอ ขโมยหรือว่านำเข้า
เออขโมยแล้วกัน
<laughs>
<laughs> นำเข้าสิ
นำเข้า
<laughs> จะขโมยได้ไงล่ะเนี่ยครับผม
โอเค ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับลูกเล่นของเขาก็คือสามารถเอาพัดลมของตัวเดียวกันมาสไลด์กันได้ใช่ตัวนี้ครับ
ก็มาสามารถต่อแบบสไลด์ได้เลยนะคะจะมีล็อกให้ตรงนี้นะคะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็โอ้ดีไซน์ก็ถือว่าโอเคค่อนข้างหนาเลยครับ น้ำหนักก็ไม่ถือว่าหนักมาก ถือว่าเหมาะสมเลยตัวนี้
ถือว่าเหมาะสมนะคะเหมาะสมกับ อ่า ถือว่าเหมาะสมนะคะ ค่ะ
ใช่
พัดลมเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ณ ตอนนี้ที่
ณ ตอนนี้
ณตอนนี้ที่มีนะคือเป็นไซส์
ค่ะ
สิบสอง เซนอยู่
รุ่นเดียวเนาะรุ่นเดียวเนาะ
ณตอนนี้ที่มีสิบสอง เซนครับใช่
จ้ะ
ยังไม่มี สิบสี่ เซนเข้ามา
ยังไม่มีสิบสี่เซนนะคะ
แต่ถ้าในพวก สิบสี่ เซนที่เข้ามาของแบรนด์ LIAN-LI นะครับ ก็จะเป็นตัว เอส แอล หนึ่งสี่ศูนย์ ไอ เอ็น เอฟ นะครับ จะเป็นตระกูลนั้นแทน
จะเป็นรุ่นนั้นก็มีนะคะ
ใช่ จะมีไฟ
ทั้งแพ็คเดี่ยว
อาร์จีบี
แพ็คแพ็คสามก็มีทั้งหมดใช่ไหมคะ
อ่า ตอนนี้เป็นแพ็คเดี่ยวมาอย่างเดียวใช่ครับ
เป็นแพ็คเดี่ยวมาอย่างเดียวนะคะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากเลยคือประกัน
โอ้โห
ดีกว่าของรุ่นพี่เขาเยอะ
กี่วันนะคะประกัน
อ่าวิ่งมันเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมขอคูณก่อนนะ
<laughs> ก็ หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันก็คูณปีเข้าไป
ก็ ก็คูณหกไปเลยครับ
หกปีเลยเหรอคะ
หกปีครับ
โหใช้ยันแก่เลยนะคะเนี่ย
ของแบรนด์ LIAN-LI ใช่ แต่กล่องห้ามหายนะครับสำคัญที่กล่อง
ก็คือสำคัญที่กล่องนะคะ ก็คือสินค้าพร้อมกล่องนะคะ เวลาเคลมก็ต้องก็ต้องมีกล่องมาด้วยเนาะอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะคะ
ใช่อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราก็ไปดูกันเนี่ยครับว่ารอบตัวนี้แรงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดู
โอ้
อ่ารีวิวว่าอ่าเราไปดูพรีวิวดีกว่าครับว่ารอบเป็นยังไงอะไรยังไง
รีรีวิว ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ต่อให้ลูกค้าดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวไปต่อให้ดูเลยครับผมไป
โอ้โหได้เดี๋ยวตามกันเลยค่ะ ค่ะ
โอเคครับ เราก็มาดูพรีวิวกันนะครับว่าตัวพัดลมตัวนี้รอบและเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราจะปรับเป็นรอบต่ำสุดนะครับ ก็คือรอบอยู่ที่สองร้อยรอบนะครับ เราจะมาลองเพิ่มระดับของตัวพัดลมกันนะครับนี่ครับ อันนี้เราจะมาวางไมค์ไว้ใกล้ๆกันนะครับ ว่า เสียงเป็นยังไงรอบเป็นยังไงกันนะครับ เราจะปรับรอบขึ้นเป็น ประมาณสักแบบอยู่ในระดับกลางก่อนนะครับผมตอนนี้ ฟึบ เป็นแมนนวลตัวนี้ โอเค เดี๋ยวดูซิ อันนี้ก็จะเป็นรอบอยู่ที่ประมาณพันห้าโอ้โหกระดาษปลิวเลยครับ <laughs> ตัวนี้รอบอยู่ที่ประมาณพันห้าร้อยรอบนะครับ โดยประมาณนี้ ก็คืออยู่ในระดับกลางอยู่นะครับ ยังไม่ถึงรอบ สองพันหกร้อย นะครับผม ซึ่งเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับผมอาจจะเป็นเสียง ลมเบาๆอะไรเบาๆนิดนึง เดี๋ยวขอลองเอากระดาษมาหน่อยครับ สักครู่หนึ่ง นะครับผม กระดาษต้านแรงลมไม่อยู่เลยครับ <laughs> นี่คือรอบระดับกลางนะครับ ทีนี้เราลองมารอบระดับสูงกันครับว่าสูงสุดเนี่ยดังขนาดไหน พร้อมนะครับ ผมว่าบ้านไม่ปลิวนะ นี่รอบสูงสุดนะครับผม มาแล้วรอบมาแล้ว โอ้โห <laughs> กระดาษต้านแรงลมไม่อยู่ครับตอนนี้ ดูนะครับ กระดาษปลิว ไปแล้ว โอ้โห อันนี้คือรอบสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบนะครับผมตัวนี้อาจจะเป็นเสียงลมค่อนข้างดังหน่อยนะครับผม เพราะว่า นี่ครับ ลองฟังเสียงมอเตอร์ดูนะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่ได้ดังนะครับ ตอนนี้ใช่ถือว่าเบามากนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาไมค์ไปจ่ออะไรขนาดนั้นนะครับ เราฟังด้วยหูของเราเองนะครับ ตอนนี้เบามาก แล้วก็อย่าเอานิ้วไปแย่นะครับ ใบพัดคมนะครับ รุ่นนี้ นี่ สวยงามมากครับ อืม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วง C S I T Review นะคะ
ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดต้องการให้เรารีวิวสินค้าชิ้นไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และเราจะได้เอามารีวิวกันในคลิปต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและข่าวสารดีๆจากพวกเรานะครับ
ชอบก็กดใช่
ชอบกดใช่ไลค์ก็กดแชร์ไม่ใช่ครับ <laughs> ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับผม
ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่ปีและน้องวสันต์นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ั บ